สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับในส่วนวันนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับโอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ แจกซองอั่งเปานะครับจำนวน10 บาทนะก็ไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าคนดูผมก็หลักสิบนะก็ตามกฎนะครับมีคนกดไลค์คลิป10ไลค์ขึ้นไปผมก็จะแจกอั่งเปานะครับโอเคในส่วนวันนี้เนี่ยก็จะมานำแอป Cointube นะครับตัวนี้เนี่ยเห็นบอกว่าจ่ายจริงนะครับก็ มาดูในรายละเอียดของแอปนะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 100,000 ครั้งนะครับอันนี้เนี่ยให้ดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนปี 65 นะครับก็ 2 เดือนแล้วนะครับ ก็เปิดเข้าไปดูในส่วนของแอปนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมยังไม่ล็อกอินนะครับ เราก็ล็อกอินนะครับมันมี2ทางในการล็อกอินนะ ก็ กดไปนะครับเข้าสู่ระบบ มันมีให้เลือกในส่วนของFacebook แล้วก็ลงชื่อ Gmail นะครับเดี๋ยวผมเข้าเป็นส่วนของ Facebook นะครับ ก็เข้าไป โอเคก็กดเริ่มนะครับตัวนี้เนี่ย เราเล่นใหม่เนี่ยจะได้คะแนนอยู่ที่ 32,000 คะแนนนะครับ ในส่วนของการรับคะแนนนะครับมันจะมีเช็คอินนะครับก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดรับไป ตัวนี้ได้600ถ้าเราดูโฆษณามันจะได้คูณ2นะครับเดี๋ยวลองกดดูมันจะได้คูณ2เต็มไหม ก็กดดูไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ30วินะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นโชว์เวลาอะไรเท่าไหร่นะครับ บางทีเนี่ยเราดูมันอาจจะไม่ได้เต็มนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันจะเต็มไหม600คะแนนคูณ2มันต้องได้ 1,200 นะครับ ก็ได้ 1,200 ถือว่าโอเคนะ แอปนี้นะครับถือว่าได้เต็มนะครับทีนี้มาดูส่วนของการถอนนิดนึงนะ การถอนเงิน โอ้โหใช้คะแนนอยู่ที่ 340,000 คะแนนนะครับก็ว่าอยู่ทำไมมันให้ตั้ง600คะแนน ตัวนี้เฉลี่ยก็คือ32,000 คะแนนเท่ากับ1บาทนะครับ ไม่ 34,000 แต่ถ้านับจากตัวนี้เนี่ยจะเป็น 32,000 คะแนนเท่ากับ1บาทนะครับถ้านับจากไอตัวนี้ที่ใช้เพชรถอนด้วยนะครับจะใช้เฉลี่ย 34,000 คะแนนเท่ากับ1บาทนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เพชรด้วยนะ ประเด็นหลักเลยนะครับ หรือว่าเราจะสะสมถอน100 บาทเนี่ยใช้คะแนนอยู่ที่ 300,000 3,200,000 คะแนนนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการหาคะแนนมีเช็คอินแล้วก็ ดูวิดีโอนะครับหลักๆเลยเนี่ย คือดูโฆษณาตัวนี้เนี่ยมันจะ cooldown ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ ต่อ1ครั้งต่อการดูนะจะได้คะแนน200 คะแนนแล้วก็บวกกับเพชร3เพชรนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการขูดบัตรนะเดี๋ยวขูดดู ตัวนี้เนี่ยมันจะได้เหรียญใช่ไหม ได้เหรียญ40มันจะมีตารางตรงนี้นะครับ ตัวนี้แตงโมปริมาณถ้า1ชิ้นเนี่ยได้เหรียญ30ถ้าได้6อันจะได้เพชรโอ้โหเพชรได้ยากจัดนะเนี่ย ก็จะได้ครบ6อันแตงโมมา3อัน ไอ้4อันแปลว่า เราจะได้เหรียญ70นะครับ ถ้าเราดูวิดีโอมันจะคูณ8นะครับ เฉลี่ยก็คือมันเราได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจะคูณให้เท่ากับได้600คะแนนนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวต่อไปนะตัวนี้คูณ7 78เท่าไหร่78 56นะครับแปลว่าได้เกือบ600นะ705เอ้ย560คะแนนนะครับ เดี๋ยวมาดูแตงโมอันเดียว กดรับไป อันนี้ได้3ได้ เฮ้ย ได้5อัน ได้90มันก็คูณ8เหมือนเดิมนี่หว่า8 9 72ได้720นะครับถ้าเราดูโฆษณา ดูให้มันครบ ได้50โอเคก็ประมาณนี้ในส่วนของการหาคะแนนนะครับแปลว่ามันคูณ8ทั้งหมดเลย แล้วก็วาดนะครับเดี๋ยวมาดูดิวาดอะไร มันให้หมุนวงล้อนะครับ อันนี้หมุน10ครั้ง มันน่าจะมีเวลารีเซ็ต1ชั่วโมงนะครับ อันนี้คูณ4นะ คูณ4ได้600นะครับ ผมขอข้ามแล้วกันนะ ว่าถ้ากดดูมันจะใช้เวลานานนะครับ กดไป ลองดูให้มันครบ ทั้งหมด10ครั้งนะครับว่ามันจะขึ้นอะไร มันน่าจะรีเซ็ตก็คือ1ชั่วโมงเหมือนกับแอปที่ผมเล่นผ่านๆมานะ ตัวนี้ก็คูณ4เหมือนเดิม โอเคมันเหลืออีก1ชั่วโมงก็ทำการรีเซ็ตเราค่อยมาหมุนใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ เดี๋ยวดูการเชิญเพื่อนก่อน มันจะมีให้กรอกตรงนี้นะครับจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 8,000 คะแนน ถ้าเราเชิญเพื่อนล่ะเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ คำเชิญของฉันยังไม่มี เดี๋ยวดูก่อนตรงไหนวะเนี่ย การเชิญ ชวนเชิญเพื่อนรับเพชร น่าจะได้ 8,000 คะแนน เชิญตรงนี้ ตัวนี้มันไม่ได้บอกว่าเราจะได้เท่าไหร่ น่าจะได้ 100,000 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ มันก็ให้ขวดก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รับคะแนนพวกนี้เนี่ยก็รับได้นะครับ เราคลิกไปเนี่ย ก็จะเป็นพวกนี้นะครับที่มันลอยๆอยู่นะ เราคลิกไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดดูคูณ2ได้นะครับ มันก็รับคะแนนเพิ่มขึ้น อันนี้ข้ามไปก่อน อ้าว อันนี้ มันให้ดูเลย โอเค ก็ประมาณนี้ กดข้ามได้ มีอะไรบ้าง มีสล็อตคลิกไปนะครับ สล็อตกดเพิ่ม ได้เพชร ได้ยินเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ หมู่บ้านติดกันก็ประมาณนี้ นี่นะครับ มันจะคูณให้ ได้คะแนนประมาณ 600 คะแนนนะครับ หรือมากกว่านิดหน่อยนะ ก็กดให้มันครบไป นี่นะครับ 100 คะแนนเนี่ย ดูโฆษณาก็จะได้ คูณ 6 สำหรับใครที่สายดูโฆษณาอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แต่ว่าถอนไอ้ยอด 10 บาทเนี่ยถือว่ายากอยู่นะ ถ้าจะถอน 100 เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเราต้องได้ คะแนนอยู่ที่ เท่าไหร่ 32,000 คะแนนต่อวันนะครับ ก็จะใช้เวลา ประมาณ 100 วันนะ แต่ถ้าเราได้เยอะกว่านั้นเนี่ย ก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ แต่ละแอปผมอาจจะ รีวิวแค่ถอนครั้งแรกนะ ผมอาจจะไม่ได้ค่อยเล่นต่อเท่าไหร่ เพราะว่าผมเล่นหลายแอปนะครับ ส่วนใหญ่แอปพวกนี้เนี่ยผมเล่นก็คือผมจะถอนไอตัวยอด1ครั้งให้ดูนะครับ มันได้จริงก็แล้วไปนะครับ ถ้าตัวไหนมันถอนแล้วไม่ได้ก็จะไม่แนะนำนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ ในส่วนของแอป Cointube ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาผมถอนเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึง โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ